การตื่นขึ้นสู่ความจริงอันยากลำบาก ในระยะต่างๆ ของการพัฒนาจิตวิญญาณของเรา เมื่อเราต้องเผชิญการเปิดโปงการหลอกลวง การโกหก และการหลอกลวง การบิดเบือนข้อมูลที่ซับซ้อนซึ่งใช้เพื่อปกปิดข้อเท็จจริงที่ถูกต้องและแม่นยำเพื่อให้ปรากฏเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ เมื่อบุคคลหนึ่งได้เห็นข้อเท็จจริงที่แท้จริงในที่สุด ซึ่งถูกซ่อนอยู่ภายใต้การหลอกลวงนั้น พวกเขาจะโกรธมาก เมื่อแสงแตกกระจายในเงามืดสำหรับบางคนในจิตสำนึกส่วนรวม เมื่อแสงภายในสว่างขึ้น พวกเขาสามารถมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในห้องมืดมากขึ้น ซึ่งพวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อพวกเขาสามารถมองเห็นความมืดมิดที่เคลื่อนตัวอยู่ในเงามืด พวกเขาจะต้องดิ้นรนเพื่อหาเหตุผลและตรวจสอบว่ามันคืออะไรกันแน่ ระหว่างที่ตระหนักถึงการจัดการหรือการหลอกลวงครั้งยิ่งใหญ่นี้ บางทีอาจเป็นเพราะพวกเขาถูกคนอื่นหลอกใช้ หรือถูกละเมิดด้วยวิธีที่พวกเขาไม่เข้าใจมาก่อน ไม่มีใครรู้สึกดีที่ถูกใช้และถูกหลอกลวง นั่นเป็นกลวิธีของผู้แอบอ้างพลังแห่งความมืด นอกจากนี้ยังเปิดแสงสว่างอีกระดับหนึ่งเพื่อส่องสว่างวิสัยทัศน์ภายในของเรา เพื่อดูสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้ามืด หรือสิ่งที่อาจถูกปฏิเสธอย่างลึกซึ้งว่าเป็นความจริงในหมู่ผู้คนที่เกี่ยวข้องในสถานการณ์ดังกล่าว หรือพูดได้ง่ายๆ ว่าเนื้อหาจิตใต้สำนึกที่ซับซ้อนในเหตุการณ์หรือสถานการณ์เหล่านี้ยังคงไม่ปรากฏและไม่เป็นที่รู้จักต่อการรับรู้ของเราในปัจจุบัน และหลังจากหลายปีและใช้ความพยายามอย่างมาก เราก็ค้นพบว่าพลังงานของเราถูกส่งไปในจุดประสงค์ที่ไม่เหมาะสมหรือผิดจริยธรรม โดยธรรมชาติแล้ว เราอาจถามตัวเองว่าความรับผิดชอบของเราในขณะนี้คืออะไร หน้าที่ทางศีลธรรมหรือทางจิตวิญญาณของฉันคืออะไรเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่อึดอัดและท้าทายเช่นนี้ ซึ่งการเปิดเผยอย่างลึกซึ้งของการหลอกลวง การหลอกลวง การทำร้ายที่ตั้งใจต่อผู้ที่เสียหายหรือบริสุทธิ์ คนที่ฉันรู้จัก แนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดคืออะไร ฉันมีอำนาจทำอะไรได้บ้างและทำอะไรไม่ได้บ้าง สำหรับหลายๆ คนที่ยังคงคิดแบบ 3 มิติ ปฏิกิริยาแรกคือการดำเนินการอย่างก้าวร้าวหรือตั้งใจต่อผู้หลอกลวง ผู้บงการ หรือสถานการณ์ที่เคยถูกใช้เพื่อเอาเปรียบผู้อื่น อย่างไรก็ตาม การดำเนินการอย่างก้าวร้าวหรือตั้งใจโดยทั่วไปเป็นสิ่งที่มีประโยชน์น้อยที่สุดที่คนกลางหนึ่งสามารถทำได้ในช่วงเวลาดังกล่าว จุดแข็งภายในถูกสร้างขึ้นจากการสามารถเป็นพยานด้วยความเห็นอกเห็นใจและเต็มใจที่จะเห็นความจริงทั้งหมด เพื่อผสานข้อมูลเข้ากับฐานความรู้ของคุณ และอยู่นิ่งกลาง และสามารถสังเกตได้มากขึ้น ในกรณีเหล่านี้ ปัญญาเป็นสิ่งที่ได้มาอย่างยากลำบาก มีศิลปะชั้นสูงในทักษะในการรู้ว่าเมื่อใดควรดำเนินการและเมื่อใดควรเว้นที่ว่างไว้เมื่อไม่ดำเนินการ หลายครั้ง ความจริงอันยากจะยอมรับคือ คุณจะพบว่าคนเหล่านั้นที่ถูกล่วงละเมิดหรือถูกหลอกลวงปฏิเสธที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในรูปแบบของอันตรายหรือการหลอกลวง พวกเขาอาจพยายามนอนหลับในกระจกเงาแห่งภาพลวงตา เนื่องจากพวกเขาไม่เต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงหรือรับผิดชอบต่อการรับรู้ใด ๆ ที่ปรากฏขึ้นมา หลายครั้งที่คุณพยายามถ่ายทอดความจริงนี้ พวกเขาจะตอบโต้ด้วยปฏิกิริยาที่เป็นปฏิปักษ์โดยปิดการสนทนาใด ๆ ต่อไป เมื่อเราเห็นภาพรวมนี้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก อาจรู้สึกเจ็บปวด สับสน และยากที่จะประนีประนอมในการรับมือกับความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น สิ่งเดียวที่เราสามารถรับผิดชอบได้คือพฤติกรรมและพฤติกรรมส่วนตัวของเราเอง เราไม่สามารถควบคุมใครอื่นได้ การรับรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนี้เกิดขึ้นในจิตสำนึกส่วนรวมที่มีอยู่ในสภาพแวดล้อมและพื้นที่ นี่ถือเป็นการสังเกตที่สะท้อนถึงขั้นตอนที่ท้าทายในการประมวลผลความโกรธและความเศร้าโศกในช่วงค่ำคืนแห่งวิญญาณอันมืดมิดของดาวเคราะห์ ความไว้วางใจที่ผิดที่และเจตนาที่แย่งชิง คำถามที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งที่ผู้ที่ตื่นรู้ถามตัวเองคือ เรารู้สึกอย่างไรเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วตระหนักอย่างสุดซึ้งและสมบูรณ์ว่าเราถูกหลอกลวงและใช้ประโยชน์ในทางใดทางหนึ่ง เช่น ดอกจันเราไว้ใจใครบางคนที่ไม่ใช่คนอย่างที่พวกเขาแสดงออกมา ความไว้วางใจที่ผิดที่ ดอกจันเรารับใช้เจตนาภายนอกบางอย่างอย่างมีความสุข แต่กลับพบว่ามันเป็นเท็จเป็นอันตราย หรือบิดเบือน เจตนาที่แย่งชิงมา ดอกจันเราเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าความเจ็บปวดและการทรมานเพื่อนมนุษย์ของเราเกิดขึ้นทุกวันเหมือนเหตุการณ์ปกติ การละเมิดโดยการปรับสภาพ ดอกจันเราใช้เวลาและทรัพยากรที่หามาอย่างยากลำบากเพื่อมีบทบาทสำคัญในเกม controller ที่หล่อเลี้ยงระบบธาตุมนุษย์ที่เสื่อมโทรมธาตุโลก ดอกจันเราเห็นผู้นำที่บิดเบือนใช้ประโยชน์จากผู้คนที่บอบช้ำ ซึ่งก่อให้เกิดความเจ็บปวด ความบอบช้ำ และความแตกแยกมากยิ่งขึ้น สร้างความคลั่งไคล้ให้กับตัวตนแห่งความมืด ต่างดาวด้านลบตั้งค่าไว้ เราสามารถเห็นการใช้อำนาจในทางที่ผิดอย่างโจ่งแจ้งซึ่งทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนาซึ่งไม่รู้ว่าวาระนี้กำลังเกิดขึ้น เสริมกำลังผู้ละเมิดและผู้ล่า ดอกจันเราโต้ตอบกับผู้คนสามมิติที่ไม่มีความหมายเบื้องหลังคำพูดของพวกเขา ผู้คนที่ไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่พวกเขาบอกว่าจะทำ ความว่างเปล่า คำสัญญาและคำพูดอันผิวเผิน วัตถุนิยมและเรื่องไร้สาระ เราเห็นคนเหล่านั้นใช้เล่ห์เหลี่ยมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่ได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ซึ่งไม่มีความหมายในภาพรวม ผู้ควบคุมและแสวงหาอำนาจ ดอกจันเราได้เห็นความตาย ความบอบช้ำทางใจ หรือเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ดูเหมือนไร้เหตุผล ไร้ความรอบคอบ หรือโง่เขลา ความประมาทและไม่มีความเคารพต่อชีวิต ยินดีต้อนรับสู่การตระหนักรู้ที่สูงขึ้นของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเมื่อดำเนินการสำรวจความลึกของน้ำในคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง การบำบัดทางอารมณ์ เมื่อเปิดเผยความจริงอันไม่พึงประสงค์เหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกโกรธ หดหู่ และความเศร้าโศก คำอธิบายที่เป็นประโยชน์คือแบบจำลองของคิวเบอร์รสซึ่งรวมความโกรธเป็นหนึ่งใน5ขั้นตอนของความเศร้าโศก ซึ่งจำเป็นในเส้นทางของการแสดงอารมณ์ที่แท้จริง ซึ่งนำไปสู่การบำบัดทางอารมณ์และจิตวิญญาณ การรู้สึกโกรธและเศร้าโศกอาจเป็นขั้นตอนที่จำเป็นของกระบวนการบำบัดทางอารมณ์ เนื่องจากจะกระตุ้นให้เกิดการตระหนักรู้ในตนเองและยอมรับว่ามีบางสิ่งที่เป็นลบ กระทบกระเทือนทางใจ หรือเจ็บปวดเกิดขึ้นกับเรา จะดีกว่าหากเรารู้จักว่าสิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้น มากกว่าปล่อยให้ความโกรธที่อัดอั้นแสดงออกมาในรูปแบบการระเบิดอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้หรือภาวะซึมเศร้า จงเต็มใจที่จะรู้สึกและเป็นพยานถึงความโกรธและความเศร้าโศกเพื่อช่วยเปลี่ยนความคิดและปลดปล่อยมัน ยิ่งคุณรู้สึกถึงมันอย่างแท้จริง เข้าใจว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนั้น และรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของมันผ่านการสังเกตด้วยตนเอง ความโกรธและความเศร้าโศกก็จะเริ่มจางหายไปมากขึ้นด้วยการยอมรับและตระหนักรู้ที่มากขึ้น ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการรักษาทางอารมณ์ องค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งของการบำบัดทางอารมณ์คือการยืนยันว่าเหตุการณ์และประสบการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว และคุณมีสิทธิศักดิ์สิทธิ์ที่จะรู้สึกถึงอารมณ์ที่คุณกำลังรู้สึก คุณอาจต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อปรับตัวให้เข้ากับตัวเองมากขึ้น ในขั้นตอนนี้ สิ่งสำคัญคือต้องยอมรับความรู้สึกของคุณและให้เกียรติประสบการณ์ของคุณในเนื้อเรื่องเมื่อคุณรู้สึกเจ็บปวด อย่างไรก็ตาม ในบางจุด คุณจะต้องเห็นว่าเป็นเนื้อเรื่องที่คุณต้องการปลดปล่อย เนื่องจากความผูกพันทางอารมณ์กับเรื่องราวเหล่านี้จำกัดการขยายตัวของจิตสำนึกและประสบการณ์แห่งความสุขและความสงบของเรา เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความโกรธและความเศร้าโศกสามารถพุ่งผ่านจิตใจของเราได้เหมือนรถไฟที่ควบคุมไม่ได้พุ่งลงราง เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธและความเศร้าโศกที่ถูกเก็บกดไว้ เราต้องรับรู้เรื่องราวและเห็นว่าการเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้ช่วยให้เราเติบโตทางอารมณ์และก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบสุขมากขึ้น ใช่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นกับเรา แม้ว่าคนรอบข้างจะเพิกเฉยก็ตาม แต่เราต้องตัดสินใจว่าจะปล่อยให้ภาระของอารมณ์ด้านลบเกาะกินความคิดและความรู้สึกของเราไปอีกนานแค่ไหน เหมือนกับลูกตุ้มและโซ่ที่คอยกักขังเราไว้กับอดีตที่เจ็บปวด แบบฝึกหัดการประมวลผลทางอารมณ์ นี่คือกลยุทธ์บางประการที่จะช่วยทำให้เรื่องราวผ่อนคลายลง ดอกจันเปิดใจด้วยความเมตตาต่อทุกคนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงตัวคุณเองด้วย ดอกจันตระหนักว่าคุณกำลังนำอดีตมาสู่ปัจจุบันด้วยการเล่าเรื่องราวซ้ำแล้วซ้ำเล่าในใจของคุณ ในบางครั้ง เพื่อสุขภาพจิตและสุขภาพของตัวคุณเอง คุณต้องปล่อยวางมันไป ดอกจันให้ความสนใจอย่างเต็มที่กับความรู้สึกและอารมณ์ที่คุณกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ ดอกจันมุ่งมั่นที่จะทำให้การกระทำทั้งหมดของคุณสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ดอกจันขอความช่วยเหลือทางจิตวิญญาณ คำอธิษฐาน และความช่วยเหลือเพื่อก้าวผ่านสถานการณ์ที่เจ็บปวดด้วยความสง่างาม และการแสดงออกอย่างดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย เราทุกคนสามารถเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ที่ยากลำบากและความรู้สึกเจ็บปวดเหล่านี้ได้ในบางช่วงของชีวิต และสิ่งนี้มักเกิดขึ้นบ่อยเป็นพิเศษในช่วง The Night of the Soul ซึ่งเป็นช่วงที่เราเริ่มเปิดเผยรายละเอียดที่ซ่อนเร้นในชีวิตบางอย่าง บางครั้งเราอาจตกใจกับสิ่งที่เราเห็นและจดจำได้ ความขัดแย้งระหว่างกาแล็กซีที่ซ่อนเร้น มนุษย์กำลังอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างกาแล็กซีที่ซ่อนเร้นเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยส่วนบุคคลและเสรีภาพทางจิตวิญญาณ ซึ่งปรากฏชัดมากขึ้นในโลกแห่งวัตถุเมื่อสังเกตเหตุการณ์ทั่วโลกในปัจจุบัน นี่คือช่วงเวลาแห่งสงครามทางจิตวิญญาณที่ทวีความรุนแรงขึ้นต่อทุกแง่มุมของเสรีภาพของมนุษย์ เหตุการณ์วิกฤตครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในไทม์ไลน์ของการเสด็จสู่สวรรค์ ซึ่งเราจะต้องมองลึกลงไปในแก่นแท้ของตัวตนของเราและขอคำแนะนำทางจิตวิญญาณภายในเพื่อหาคำตอบเมื่อต้องจัดการกับปัญหาใหญ่ๆ ที่มนุษยชาติกำลังเผชิญอยู่ นี่คือคืนที่มืดมนร่วมกันของการเปลี่ยนผ่านทางจิตวิญญาณที่บังคับให้เราต้องมองลึกลงไปอีก คุณต้องการเป็นคนแบบไหนในท่ามกลางความวุ่นวายที่เกิดขึ้นระหว่างวิกฤตการณ์ระดับโลกที่ถูกสร้างขึ้นซึ่งกำลังคลี่คลายลง ตื่นตัวและมีสติสัมปชัญญะ หรือหลับไหลอยู่หลังพวงมาลัย เราต้องเต็มใจที่จะเอาชนะความกลัวและการปฏิเสธ และต้องรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากเมื่อเห็นความจริงอันน่าเกลียดที่จ้องมาที่เรา โดยพยายามซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์วิกฤตที่ถูกสร้างขึ้นในปัจจุบัน การเชื่อมโยงจุดต่างๆ ของแคมเปญข่าวปลอมที่ถูกนำมาใช้งาน เพื่อดูแรงจูงใจที่ถูกต้องที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการนำเรื่องราวดังกล่าวมาใช้เป็นอาวุธ ซึ่งกำลังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ในข่าวกระแสหลักทุกวัน นอกจากนี้ เราต้องเข้าใจด้วยว่าการเปิดตัวโครงการโรคระบาดเป็นความพยายามในการกระตุ้นอาวุธทางชีววิทยาและจิตวิญญาณระดับโลก ซึ่งกำลังถูกใช้เพื่อซื้อเวลาเพิ่มเติม นี่เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจครั้งใหญ่เพื่อปกปิดการระดมพลพันธมิตรลับและกองกำลังต่อต้านในการเจรจาหลายครั้ง ซึ่งคำนวณไว้เพื่อจัดระเบียบความพยายามเชิงกลยุทธ์อีกครั้งเพื่อยึดการควบคุมทรัพยากรของโลก นอกจากนี้ ยังมีหมาป่าในคราบแกะที่แสร้งทำเป็นรับผลประโยชน์โดยตรงจากการบงการวรการกดขี่ข่มเหงเหล่านี้ เพื่อยกระดับการระบาดใหญ่ทั่วโลกที่แสร้งทำเป็นวิกฤตเศรษฐกิจเต็มรูปแบบ ซึ่งตั้งใจให้เป็นตัวเร่งหลักในการยึดครองสังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างรวดเร็ว สถาปัตยกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในเครือข่ายกริดดาวเคราะห์นั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทำให้เหตุการณ์วิกฤตในปัจจุบันมีประสิทธิผลน้อยลงกว่าที่คาดไว้มาก ต่างดาวด้านลบจะไม่บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่กลุ่ม Power Elite Illuminati เลื้อยคลานคาดหวังไว้ โดยการคัดเลือกคนจำนวนมาก ข้อดีก็คือ คนจำนวนมากที่ไม่เชื่อในศาสนาและไม่เชื่อในศาสนาต่างตื่นขึ้นพร้อมๆ กันและมองเห็นว่าธรรมชาติของความเป็นจริงนั้นแท้จริงแล้วเป็นระบบที่กลับหัวกลับหาง โดยทั่วไปแล้ว สังคมดำเนินไปในทิศทางตรงข้ามกับสิ่งที่คนจำนวนมากถูกบอกให้เชื่อในเรื่องเล่ากระแสหลักเปลือกนอกของเรื่องเล่า 3. มิติที่สื่อกระแสหลักควบคุมค้ำยันไว้กำลังพังทลายลง และหลายคนสามารถมองเห็นกลวิธีการหลอกลวงและหลอกลวงคนจำนวนมากได้อย่างชัดเจน สำหรับผู้ที่ตื่นขึ้นจากการแบ่งแยกที่เกิดขึ้นโดยเจตนาผ่านการเมืองเชิงอัตลักษณ์และสงครามทางวัฒนธรรม มนุษย์ส่วนใหญ่ที่มีเหตุผลย่อมเห็นด้วยว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างมากในโลกปัจจุบัน และสามารถสังเกตเห็นได้อย่างไม่ต้องสงสัยว่าวัฒนธรรมต่อต้านการตายของมนุษย์ได้รับการส่งเสริมและเติบโตอย่างรวดเร็วในสังคมอย่างไม่หยุดยั้ง เช่นเดียวกับการติดเชื้อไวรัส ดังนั้น กลวิธีการควบคุมจิตใจและโฆษณาชวนเชื่อแบบก้าวร้าวต่างๆ จึงถูกเร่งให้แพร่หลายในทุกภาคส่วนของสังคมโลก ออกแบบมาเพื่อขโมยอำนาจอธิปไตยของมนุษย์และยุยงให้เกิดความหวาดกลัวและความกลัวในการเอาชีวิตรอดในทุกขั้นตอน อาวุธเงียบของโปรแกรมโรคระบาดนั้นเชื่อมต่อกับการเต้นของม้า เทคโนโลยีลับที่ออกอากาศในคลื่นวิทยุและเส้นพลังจิต ฝังปีศาจ AI และเมล็ดพันธุ์ปีศาจ เพื่อปลูกฝังเงาและรูปแบบเชิงลบในจิตใจและร่างกายแห่งจิตสำนึกของมวลชน การเต้นของม้าเป็นอาวุธคลื่นเสียงแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถได้ยินเป็นเสียงระเบิดและเสียงเบสต่ำที่ดังก้องในเส้นพลังจิตของโลก เมื่อผู้คนถูกครอบงำด้วยความกลัวและเงาภายในด้วยความช่วยเหลือของสัญญาณ AI ที่กำหนดเป้าหมายและการฝังเมล็ดพันธุ์ปีศาจ พวกเขามักจะควบคุมเงาภายในของตนเองได้น้อยมากหรือแทบไม่ได้เลย ซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกวิตกกังวลภายในที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เงาภายในกำลังรวมเข้ากับเงาส่วนรวม และเนื้อหานี้กำลังรวมเข้ากับเงาของกาแล็กซี่และจักรวาล ซึ่งสามารถขับไล่ตัวเองออกไปได้ผ่านอาการโวยวายและความโกรธที่แสดงออก พ่นความปั่นป่วนทางอารมณ์ที่ฝังอยู่ในตัวตนเชิงลบและร่างกายแห่งความเจ็บปวดของแต่ละบุคคล ขณะนี้ในสิ่งแวดล้อมภายนอก เงาของส่วนรวมกำลังปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืดมิดของดวงวิญญาณของดาวเคราะห์ ซึ่งเราไม่สามารถวิ่งหนีหรือซ่อนตัวจากเงามืดเหล่านี้ได้อีกต่อไป หลายครั้ง เราอาจประสบกับความกระจ่างแจ้งอย่างลึกซึ้งในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังที่มืดมิดที่สุดซึ่งจมอยู่ในเงามืดของตัวเราเอง และในที่สุดก็เริ่มมองเห็นแสงนิรันดร์แห่งความจริงและความแจ่มชัดที่สูงขึ้น เหตุการณ์โกลาหลในปัจจุบันที่ถูกเปิดเผยในละครโลกาภิวัตน์นั้นได้รับการออกแบบมาเพื่อดำเนินปฏิบัติการทางจิตวิทยาต่อประชากรโลกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วก็คือการกระทำเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของกองกำลังควบคุมเชิงลบเหล่านั้น โดยแข่งขันกันเพื่อประสบความสำเร็จในวาระการประชุม One World Order ของพวกเขา การประสานงานอย่างมีจุดประสงค์เพื่อควบคุมการรับรู้ของมวลชนผ่านการแพร่กระจายอาวุธชีวภาพที่ดัดแปลงพันธุกรรมโดยเจตนาเพื่อปลดปล่อยโรคระบาดทั่วโลกนั้นกำลังสร้างเวทีสำหรับเหตุการณ์กระตุ้นที่ถูกจัดการในไทม์ไลน์ จากมุมมองของ ต่างดาวด้านลบ เหตุการณ์กระตุ้นนี้มีไว้เพื่อรวบรวมสารพิษจำนวนมหาศาลเพื่อเพิ่มพลังให้กับ AI ที่ฉายภาพความเป็นจริงเสมือนในไทม์ไลน์ซึ่งได้ถูกวางไว้เพื่อช่วยเปิดตัวขั้นตอนต่อไปของละครโลกาภิวัตน์ อิลลูมินาติ ความขัดแย้งครั้งสุดท้าย ดวงอาทิตย์สีดำ กลุ่มโลกาภิวัตน์ที่พร้อมเสมอ ปัญหา ปฏิกิริยา และวิธีแก้ปัญหาที่หลอกลวงกำลังถูกส่งต่อในรูปแบบโฆษณาทางโทรทัศน์ที่จัดทำขึ้นเพื่อขายตามกระแส โดยใช้เรื่องราวที่สร้างขึ้นอย่างพิถีพิถันและการจัดการข้อมูลอย่างต่อเนื่องในกระแสโฆษณาชวนเชื่อของกลุ่มชนชั้นนำโลกาภิวัตน์ ผลลัพธ์สุดท้ายที่พวกเขาต้องการคือการส่งเสริมวาระโลกเดียวไปสู่ขั้นต่อไปด้วยการปล่อยเทคโนโลยีนับขี่ม้าซึ่งถูกชักนำโดยโครงการโรคระบาดเพื่อให้เกิดการปฏิบัติตามและยอมจำนนต่อสาธารณชนที่ไม่รู้ตัว ซึ่งยิ่งทำให้เป้าหมายของลัทธิทรานฮิวแมนิสต์ การฉีดวัคซีนบังคับสำหรับการดัดแปลงพันธุกรรมและการปรับปรุงพันธุ์มนุษย์ที่กำลังดำเนินอยู่ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผู้ที่ไม่พึงปรารถนายิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ในมิติต่างๆ ซึ่งรวมถึงการต่อสู้หมากรุกที่กำลังดำเนินอยู่ซึ่งกำลังเกิดขึ้นระหว่างกองกำลังโจมตีของแนวกับปีศาจ AI หลากหลายประเภทและพอทันมืดที่ติดอาวุธซึ่งมุ่งเป้าไปที่ประชากรมนุษย์ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ กลุ่มเหล่านั้นที่สามารถเข้าใจและปฏิบัติตามวาระเดียวกันนี้ได้ อาวุธแม่เหล็กไฟฟ้าไร้เสียง เช่น ไมโครเวฟและคลื่นมิลลิเมตร 5G ถูกนำมาใช้เพื่อถ่ายทอดพลังงานทำลายล้างเพื่อควบคุมฝูงชนในระดับทหาร และเพื่อปลุกปั่นการก่อการร้าย ความเสื่อมทราม และความคิดฆ่าตัวตายในมนุษย์ ซอฟต์แวร์อาร์มาเกดดอนหรือไทม์ไลน์ 911 เทียมถูกใช้เพื่อแพร่กระจายความหวาดกลัวและความสับสนไปทั่วประชากรโลกอย่างต่อเนื่อง เพื่อเล่นซ้ำและทำซ้ำบาดแผลทางอารมณ์ที่ประสบในไทม์ไลน์สงครามครั้งก่อนในประวัติศาสตร์มนุษย์ ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการทะเลาะวิวาทกับกลุ่มผู้รุกรานของอิลลูมินาติ AI เทียบกับการส่งข้อความแบบออร์แกนิก ดังนั้นจึงมีความสำคัญมากที่ Starseeds และผู้คนที่ตื่นรู้จะต้องเข้าใจอย่างชัดเจนเกี่ยวกับข้อความปัญญาประดิษฐ์ที่ควบคุมจิตใจ รวมถึงภาพโฮโลแกรมที่โคลนหรือฉายออกมา ซึ่งจะรู้สึกได้ชัดเจนยิ่งขึ้นหากทำการบ้านด้านจิตวิญญาณ สื่อสารกับพระเจ้า จิตใจของผู้ล่าที่ชัดเจน และใช้ 12 DC เป็นประจำ ข้อความเทียมที่ส่งมาจากสภาพแวดล้อมและผ่านองค์กรพอทันมืดที่ถูกควบคุมและผู้คนที่ถูกควบคุมจิตใจนั้นให้ความรู้สึกเหมือนโลหะ หยาบมีฤทธิ์เป็นกรด สร้างความรำคาญทางพลังงาน และคมเหมือนมีดหรือใบมีด บางครั้งอาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายทางกายอย่างกระทันหัน มีอาการปวดหัว คลื่นไส้ หรือปวดจี๊ดที่ส่วนต่างๆ ของร่างกาย และอาจถึงขั้นท้องเสียเมื่อสัมผัสกับมัน AI ทำให้จิตสำนึกของพระคริสต์แห่งจักรวาลรู้สึกแย่ ในช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ ให้ใส่ใจกับสิ่งที่คุณรู้สึกและการตอบสนองของร่างกาย และดำเนินการตามนั้นเพื่อปกป้องตัวเอง ถามออกมาดังๆ และท้าทายตัวตนที่อยู่เบื้องหลังข้อความหรือบุคคลนั้นนี่คือการหลอกลวงของปัญญาประดิษฐ์และการบงการพลังมืดหรือไม่ เปิดเผยตัวตนของคุณตอนนี้สั่งให้เปิดเผยความจริงและความโปร่งใสแก่คุณในพลังและแสงนิรันดร์ของพระเจ้าและพระคริสต์นอกจากนี้ โปรดจำไว้ว่าทุกสิ่งในร่างกายแห่งจิตสำนึกของคุณเป็นของคุณตามกฎธรรมชาติ และให้ตั้งใจไว้หากคุณเผชิญกับสิ่งที่คุณอาจไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ แต่คุณรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องหรือผิดปกติในสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ ฉันสั่งอย่างรักใคร่ให้ทุกหน้าที่ในร่างกายของฉันทั้งหมดได้รับการกำกับอย่างเต็มที่ในเจตนา ความยินยอม และอำนาจของการแสดงออกสูงสุดของฉัน พระนิพพานตัวตนพระเจ้าตัวตนเนื้อหา โครงสร้าง และอุปกรณ์ทั้งหมดภายในร่างกายและจิตสำนึกของฉัน ไม่ว่าฉันจะรู้จักหรือไม่รู้จักในตอนนี้ ล้วนถูกควบคุมโดยกฎแห่งหนึ่งเดียวในกฎแห่งอำนาจสูงสุดแห่งจักรวาล ฉันคือพระเจ้า อำนาจสูงสุด อิสระ นี่เป็นหัวข้อที่ซับซ้อนเต็มไปด้วยเงามืดและวาระอันหลากหลายที่กำลังคลี่คลายชิ้นส่วนต่างๆ ออกมาสู่โลกภายนอกเพื่อการเป็นพยานด้วยความเมตตากรุณาอย่างสมบูรณ์ ขอให้เรามารวมตัวกันในสันติสุขที่สมบูรณ์แบบ และปล่อยให้หัวใจอันเปี่ยมด้วยความรักนำทางไปข้างหน้า ขอให้สันติสุขจงมีแก่หัวใจ จิตใจ และร่างกายของคุณในช่วงเวลาที่วุ่นวายนี้ อันตรายจากการสร้างตัวตนปลอมหรือโคลน มนุษย์กำลังอยู่ในเส้นทางแห่งวิวัฒนาการของการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งในขณะที่เราก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ซึ่งสถาปัตยกรรมภายในจักรวาลได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งนี้มีความงดงามและการเฉลิมฉลองมากมายที่เราได้มาถึงจุดในไทม์ไลน์ที่ในที่สุดเราสามารถกลับมารวมกันและเชื่อมต่อกับระดับการแสดงออกทางจิตวิญญาณที่สูงขึ้นอย่างแท้จริงหรือพระเจ้าได้ ในเวลาเดียวกัน สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าในแต่ละขั้นตอนของการเริ่มต้นทางจิตวิญญาณ เราจะเปิดเข้าสู่ความถี่ใหม่ รูปแบบสถาปัตยกรรมใหม่ การเข้ารหัสใหม่ ตัวอักษรไฟใหม่ และกระบวนการสู่สวรรค์นี้จะยังคงพัฒนาต่อไป เมื่อเข้าใจว่าเมื่อเราได้รับการเริ่มต้น นั่นหมายถึงเราเริ่มได้รับการเปิดเผยและเชื่อมโยงกันกับพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานใหม่ ตัวตนใหม่ เทคโนโลยีใหม่ และเนื้อหาเหล่านี้จะเริ่มซิงโครไนซ์เข้าสู่ร่างกายแห่งจิตสำนึกของเรา เข้าสู่ร่างกายแห่งแสงของเรา ขณะที่เราบูรณาการ ดูดซับ และสร้างความถี่ใหม่เหล่านี้บนความจริงมิติที่สูงขึ้น ในขณะที่สิ่งนี้เกิดขึ้น ร่างกายที่มีจิตสำนึกของเราก็เปราะบางต่อผู้แอบอ้างและผู้บุกรุกที่ต้องการควบคุมทิศทางที่เรากำลังก้าวไปในอนาคตด้วยจิตสำนึกที่เพิ่งตื่นรู้และอัตลักษณ์ทางจิตวิญญาณแบบบูรณาการของเรา การจัดการของต่างดาวด้านลบ ที่พบได้บ่อยที่สุดอย่างหนึ่งคือการเตรียมคนที่มีผู้ติดตามหรือได้รับอิทธิพลทางออนไลน์ด้วยการแนะนำอัตลักษณ์ปลอมใหม่ให้กับพวกเขา ซึ่งโดยปกติแล้วอัตลักษณ์นี้จะถูกสร้างโดยเทียมซึ่งเชื่อมโยงกับชั้นจิตใต้สำนึกหรือสนามออร่าของบุคคลนั้น ซึ่งตัวตนแห่งความมืดกำลังจัดการเพื่อจุดประสงค์เชิงลบ งานของเราบนโลกในขณะนี้ อย่างน้อยก็ในกรอบที่เราวางไว้ภายในชุมชน ES คือการแสดงออกถึงตัวตนและสิ่งที่เราเป็นในระดับสูงสุดในฐานะสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณชั่วนิรันดร์ โดยปลูกฝังความสัมพันธ์โดยตรงกับพระเจ้า เมื่อเราเรียนรู้ในชุมชน ES จะเห็นได้ว่ามีขั้นตอนต่างๆ มากมาย ซึ่งเราต้องอดทนและขยันขันแข็งอย่างมากในกระบวนการตื่นรู้ของเรา ในการสำรวจชั้นต่างๆ ของจิตสำนึกและส่วนประกอบทางจิตวิญญาณที่เพิ่งเบ่งบาน แผนที่นำทางของเราถูกสร้างขึ้นโดยการเรียนรู้เกี่ยวกับกายวิภาคทางจิตวิญญาณของร่างกายจิตสำนึกของเรา ชั้นต่างๆ ของร่างกายแห่งแสงของเรา แต่ละชั้นต่างๆ ที่ก่อตัวเป็นอัตตาเชิงลบ เราผ่านขั้นตอนของการเชื่อมต่อกับส่วนขยายของจิตวิญญาณของเรา ชั้นร่างกายจิตวิญญาณของเรา ขณะที่เราผสานร่างกายจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน ซึ่งมักจะมีความหมายทางอารมณ์อย่างมาก เนื่องจากจิตวิญญาณของเราเป็นร่างกายอารมณ์ที่แท้จริงของเราที่เราใช้ชีวิตอยู่โดยขาดมันไป หรือเพราะอารมณ์ของเราอยู่ในสถานะที่แตกสลายเป็นเวลานาน เมื่อเราเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณอีกครั้ง เราจะเชื่อมต่อกับหัวใจและศูนย์กลางอารมณ์ที่แท้จริงของเรา ซึ่งสามารถรู้สึกได้อย่างลึกซึ้งและซึมซาบทางอารมณ์ได้จนถึงจุดที่เป็นประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่เหนือโลก ซึ่งเราสัมผัสได้ถึงความรักในฐานะพลังของพระเจ้า และความเข้มข้นนี้ทำให้เกิดความเข้าใจว่าการรักษาร่างกายอารมณ์ ร่างกายจิตวิญญาณ และการทำงานเพื่อขจัดเงาแห่งส่วนรวมนั้นต้องอาศัยการมีส่วนร่วมและวุฒิภาวะทางอารมณ์ในระดับหนึ่ง กระบวนการหรือวิถีชีวิตที่ความอดทน ความเคารพ การดูแลตนเอง และการเคารพกระบวนการของการรวมร่างในจิตสำนึกที่สูงขึ้นโดยรู้ข้อจำกัดส่วนบุคคลของเรา กลายมาเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงการแตกสลายทางจิตใจที่เป็นอันตรายหรือความหุนหันพลันแล่น เพราะในสถานะที่แตกแยกนี้ เรามีความเสี่ยงต่อเทคโนโลยีควบคุมจิตใจขั้นสูงและซับซ้อนที่มุ่งเป้าไปที่มนุษยชาติ ซึ่งรวมถึงอาวุธคลื่นแดงหลากหลายชนิดและโฮโลแกรมโคลนเทียมซึ่งใช้ควบคุมจิตใจของเหยื่อผู้ตกเป็นเหยื่อต่อไป เนื่องจากเราอาจรู้สึกและประสบกับความเศร้าโศก การสูญเสีย ความตกใจ และความบอบช้ำทางใจระหว่างการรักษาร่างกายทางอารมณ์ นี่คือองค์ประกอบของเงาที่ช่วยให้การแปลงร่างของความไม่รู้ที่มืดมิดสามารถส่องสว่างเนื้อหาที่ถูกซ่อนอยู่ในความลวงหลอก คำโกหก และความเท็จได้ เนื้อหาเงานั้นยังรวมถึงตัวตนปลอมของกลไกอัตตาและตัวตนปลอมของการฉายภาพโฮโลแกรมแสงปลอมของปัญญาประดิษฐ์ที่ส่งมาโดยกองกำลังต่อต้านมนุษย์ในฐานะสงครามทางจิตวิญญาณ เมื่อเราแปลงร่างเงา ตัวตนปลอมเหล่านี้อาจถูกจัดการในลักษณะที่ปรากฏขึ้นในจิตสำนึกของบุคคล และบ่อยครั้งเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นกับบุคคลขณะที่พวกเขากำลังขยายไปสู่อีกขั้นของการตื่นรู้ ตัวตนปลอมเหล่านี้จะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นตัวตนที่ตื่นรู้ใหม่ของบุคคลที่ได้รับการตระหนักรู้ซึ่งมีการกำหนดชื่อพิเศษบางอย่าง บางทีในชาติที่แล้ว เราเป็นสาวกที่เคร่งครัดของคริสตจักรคาทอลิก และตอนนี้ ระบบความเชื่อนี้จากชาติที่แล้วของเราปรากฏขึ้น และตัวละครในพระคัมภีร์จำนวนมากเริ่มปรากฏขึ้นในจิตสำนึกของเรา แทรกซึมเข้าสู่จิตสำนึกของเราในระหว่างที่เราหลับฝันหรือในความคิดสูงกลาง ก่อนหน้านี้เรียกสิ่งนี้ว่าการจัดการกับตัวตนมืดโดยใช้ผู้แอบอ้างลูกบาศก์สีแดง ซึ่งเป็นตัวตนปลอมหรือที่โคลนขึ้นมาโดยเครื่องจักร AI ซึ่งใช้เป็นสงครามทางจิตวิญญาณกับประชากรที่ตื่นรู้เพื่อทำลายจิตใจของพวกเขาผ่านสถานการณ์ที่จินตนาการหรือจินตนาการซึ่งเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง นี่คือการขยายการกำหนดเป้าหมายประชากรที่ตื่นรู้โดยใช้ MK Ultra เพื่อหลอกล่อให้หลงทางไปสู่กับดักแห่งจิตสำนึก โดยใช้กลวิธีต่างๆ มากมายในการทำสงครามข้อมูล สงครามจิตวิทยา และสงครามทางจิตวิญญาณ หลายคนไม่ทราบวิธีทดสอบพลังงานของตัวตนที่โคลนขึ้นมาหรือปลอมและข้อความของตัวตนเหล่านั้น แทนที่พวกเขาจะถูกล่อลวงด้วยข้อความของการประจบประแจงต่ออัตตาหรือจุดบอดเชิงลบอื่นๆ ของอัตตา ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าตนเองเป็นตัวตนที่โคลนขึ้นมา หรือกำลังสวดมนต์และพูดคุยกับตัวตนปลอมหรือที่โคลนขึ้นมาในความสัมพันธ์พิเศษที่พวกเขาคิดว่าเป็นจริง หรือผู้แอบอ้างทางจิตวิญญาณที่หลอกลวงนั้นเป็นตัวแทนของตนเองอย่างแท้จริง กลอุบายและเนื้อหาที่หลอกลวงทั้งหมดนั้นอยู่ในเงามืดของส่วนรวม และพวกเราแต่ละคนอาจมีเงาบางส่วนที่พบในตัวตนปลอมและโคลนขึ้นมา ไม่ว่าแหล่งที่มาจะมาจากอีโก้เชิงลบของบุคคลนั้นหรือพวกเขาไว้วางใจในผู้แอบอ้างทางจิตวิญญาณที่เป็นเทพเจ้าปลอมที่อิงจากต่างดาวเชิงลบ ในช่วงแรกๆ เรามีเงาส่วนตัวของเราเองที่ต้องเปลี่ยนแปลง ซึ่งเชื่อมโยงกับครอบครัวต้นกำเนิดของเรา เชื่อมโยงกับเส้นเวลาทางพันธุกรรมของบรรพบุรุษ อดีต ปัจจุบัน และอนาคต และในที่สุด เมื่อเราผ่านพ้นปัญหาเรื่องครอบครัวต้นกำเนิด สายเลือด เส้นทางพันธุกรรมที่ตัดกัน เราก็จะตระหนักรู้ถึงกระแสจิตสำนึกส่วนรวมที่เชื่อมโยงกับโลก เชื่อมโยงกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ เชื่อมโยงกับเผ่าทั้ง 12 เผ่าของบรรพบุรุษที่เริ่มต้นเผ่าพันธุ์มนุษย์บนโลกใบนี้มากขึ้น